จะมีป้ายซีล็อกที่ทางทีมงานได้ไปติดในตลาด
ไม่มีป้ายเหรอ มันมีป้ายวู้ดดี้ซีล็อกนี่ป่ะ ไม่มีเหรอ
ยังไง
หน้าไม่เหมือนนะ มันยากอ่ะ
เนี่ยเหลือเวลาอีกนิดเดียวเอง
เห็นป้ายซีล็อกบ้างมาทีม
ยังไม่เห็นเลย
พี่เห็นร้านหนึ่งพี่เห็นร้านหนึ่งโอเค
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
พี่เห็นร้านหนึ่ง
เป็นการติดที่ obvious มากครับ เจอละร้านนั้นร้านนั้นร้านนั้น โอเคเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ครับ ป้ายสุดท้ายครับป้ายแต่ละอันนี้ก็มีความยากเหมือนกันเนี่ยพี่คิดว่าพี่วูดดี้จะหาเจอไหมเนี่ยครับ
ระดับพี่วูดดี้แล้วจริงๆพี่วูดดี้อ่ะเขาเก่งเขาทำได้
โอเคงั้นเราเดี๋ยวไปกลับไปหาพี่วูดดี้ที่รถกันดีกว่าครับ
ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่วูดดี้คะ
ตอนนี้เราอยู่ที่พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ
วันนี้มาทำอะไรรู้ไหม
รู้มาเที่ยว
ไม่ใช่
อ๋อ มาโปรโมทวู้ดดี้ซีล็อก
ไม่ใช่
อ๋อ มาถ่าย vlog
ถูก <laughs> ก็คือวันนี้มีโจทย์ให้พี่วูดดี้พี่วูดดี้จะต้อง treasure hunt
Treasure Hunt ภาษาไทยคือ
ล่าหาสมบัติ นะคะ
เนียนเนาะ ล่าหาสมบัติ
<laughs> ล่าหาสมบัติก็คือจะมีป้ายซีล็อกที่ทางทีมงานได้ไปติดในตลาด
มีป้ายซีล็อกติดในตลาด
ซึ่งจะมีป้ายซีล็อกที่เป็นแบบจริงและแบบ ปลอม
ถ้าเกิดวู้ดดี้บอกได้ว่าเจ้าไหนถูกเจ้าไหนผิดเราก็จะมอบซีล็อกให้กับทุกเจ้า
ถูกต้อง
โอเคมีเวลาแค่10 นาที5 ป้าย
ง่ายตลาดเล็กนิดเดียว
มาก จบก่อนจะไปเล่นเกมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับวู้ดดี้ด้วยนะครับติ้ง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 อุดหนุนกันหน่อยเนาะ โอเคครับพร้อม
พร้อมนะ จับเวลาแล้วไป
โอ้โหตลาดใหญ่มากน่ากินมาก5 ป้าย5 ป้ายแม่ผมหาป้ายวู้ดดี้ซีล็อกแม่เห็นป่ะ
ไม่เห็นเลย
หรอ
ตั้งแต่ไลฟ์แล้วไม่มีป้ายอ่ะ
ไม่มีป้ายหรอมันมีป้ายวู้ดดี้ซีล็อกนี่ป่ะไม่มีหรอ
ยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับยังค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เกาเหลาเลือดหมูเครื่องในร้านชื่ออะไรเนี่ยร้าน
รอเธอไม่เกิน4 ทุ่ม
รอเธอไม่เกิน4 ทุ่มนี่ใครมาติดให้ใครมาติดให้
ทีมงานนะฮะ
ทีมงานแล้วคุณรู้ใช่ไหมว่านี่ไม่ใช่ผมเนี่ย
ไม่ใช่มาติดเมื่อเย็นมาเอาเนี่ย
ขออนุญาตแปะไว้ตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับพี่นะเดี๋ยวจะได้มาอุดหนุนนะพี่นะ
หนึ่งแล้วนะ
ผิดละหนึ่งเหลือกี่ล้านเหลือ5 ล้านป่ะ
เหลืออีก4 ล้าน
เจอล้านสองเจอล้านสามแล้ว
เอาไปดูซิว่าถูกหรือเปล่า
เจอล้านสองแล้วอ๋อดูมาเหรอครับโทษทีได้เลยครับได้เลย เดี๋ยวพี่ไปทำภารกิจก่อนเดี๋ยวมา
โอเคได้
รอก่อน
ค่ะ
เจอแล้วสีล็อกขวดเขียววิตามินซีสูง นี่ร้านอะไรครับ ป้าแอลสุกี้นะฮะขวดเขียววิตามินซีอร่อยสดชื่น อันนี้ตัวจริงครับนี่ ไปสามอยู่นี่ติดต่ออ๋อ
นี่อะไรนี่ใคร
ข้าวมันไก่ดอนตูม สวัสดีครับ อันนี้ตัวจริงป่ะเนี่ย หน้าไม่เหมือนนะคนนี้ไม่หล่อเท่าไหร่ เหมือนพี่แอด หนวดพี่แอดเปล่า อันนี้ปลอม ผ่านแล้ว3 ล้านนะครับนี่อยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับนี่อยู่นี่ มันยากอ่ะเหลือกี่นาที
เนี่ยเหลือเวลาอีกนิดเดียวเอง
โอเค
อีกป้ายเดียวเองป้ายเดียวเอง
อีกป้ายเดียวอีกป้ายเดียวอีกป้ายเดียว นี่ไง อันนี้แหละของจริงนี่วูดดี้ซีล็อกของจริง
สรุปใช้ไปทั้งหมดนะคะ7 นาที45 วินาทีค่ะ
เย
เก่งมาก
้ โหโคตรยากเลยตลาดใหญ่มากอะตลาดใหญ่มากป้ายก็ กระจัดกระจายนะทีมงานมีการแบบว่าไปฝังตามที่ที่แบบ ยากอ่ะ มีเอาหน้าน้องบินมาฝากเป็นหน้าวูดดี้อ่ะแล้วก็มีหน้าพี่แอดด้วยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราแจกชิล็อกกัน
เป็นไง อ่ะเปรี้ยว แต่มันสดชื่นนะ นี่มาจากไลฟ์ นี่สวัสดีค่ะมาอยู่กับพี่วูดดี้เลยค่ะชื่ออะไรคะ